สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมา เอ่อ วัดภูกุ้มข้าวอีกแล้วครับ นี่รอบที่สองแล้ว วันนี้ผมมาไหว้ นี่ครับ มาทำบุญก็สิได้ผ้าเหลืองแบบนี้ แล้วก็พานบายศรีแบบนี้ มาไหว้หลวงปู่ครับ หลังจากที่เพิ่นเปิดงานแล้วเนาะ ผมเหมือนเพิ่งได้มานี่แหละครับ ผ้าเหลืองๆ ถ้าเป็นอยู่วัดภูมโนรมสิเป็นผ้าสีแดงเนาะ อยู่นี่อยู่วัดภูกุ้มข้าวนี่สิเป็นผ้าสีแดงแบบนี้ เวลาเราทำบุญเพิ่นก็สิให้แบบนี้มา แล้วก็เราก็สิเขียนคำอธิษฐานหยังลงไป เขียนชื่อเราครับ แล้วก็เอามาผูกไว้นำต้นไม้จั่งซี้ เดี๋ยวผมไปไอ้ ไปไอ้ ไปไหว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจั่งสิพาย่างเที่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับทุกคน หลังจากที่ผมไหว้เสร็จแล้ว ผมสิเอาไอ้ผ้าเหลืองนี่ไปผูกต้นไม้ครับ แต่ก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาเสี่ยงโชคก่อนนะครับ มันมีไหอยู่สามไหนะครับ <coughs> เพิ่นให้ล้วงลงไปมันจะมี มันสิมีตัวเลขอยู่ในหั้น สิล้วงลงไปเด้อ ผมสิ ผมสิล้วงพี่น้องเบิ่งเด้อ ลุ้นนำกันนะครับ อันนี้เป็นหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยเลขสาม หลักสิบ เลขหกครับ หลักร้อย เลขเจ็ดเด้อพี่น้อง สามหกเจ็ด ไป ไปเสี่ยงดวงเอาเองเด้อครับ ป่าเดี๋ยวเราไปผูก ผูกผ้าก่อนนะครับ เสยของข่อย
นี่ดิ
<laughs> บุ้ย
อืมซื้อ
ซื้อคือซื้องามแท้
ซื้อสวย
นี่เพิ่นสิเป็นผ้าเหลืองนะ ป่ะ ผมบ่ทันได้ผูกเด้อ สาม สามหกเจ็ด แล้วเลขผ้าเป็นเลขห้าเจ็ดเอาพี่น้อง เสี่ยงเอาเองเด้อว่า เสี่ยงโชคเองเด้อครับ ไป ผมสิพาย่าง ตรงนี้บ่ทันได้เสร็จครับ พยายามไปเส้นนี้ เพิ่นชื่อท้าววิรูปักโขเนาะ ตอนนี้ผมมาประมาณ เที่ยงแดดก็สิร้อนจักหน่อยครับ อาจจะในกล้องอาจจะตัวน้อยนะแต่ว่า องค์จริงเพิ่นจะใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลยแหละ เบิ่งแค่หาง หางก็ใหญ่ ผมมักตรงหางนี่ครับ หางงามเด้ ครับทุกคน มาเบิ่งมุมนี้ กล้องผม มาครับพี่น้องเมื่อกี้กล้องตัดครับ นี่เบิ่งทางข้างนี่ ตรงนี้ทางข้างใหญ่เด้ครับนี่ องค์ใหญ่ กล้องผมอาจจะเก็บบ่เบิดครับ อืม วัดภูกุ้มข้าวนะครับอยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพิ่นชื่อว่าท้าววิรูปักโขเนาะ พี่น้อง สีงามครับสีทองงาม มาเที่ยวได้เด้อครับพี่น้อง มาขอโชคขอลาภเนาะ ตัวใหญ่ นี่ปลายหาง ปลายหางหนังงาม <laughs> ปลายหางเฮ็ดเป็นลายกระหนก งามครับ เนาะ ผมบ่ทันได้มาถ่ายเคยมาถ่ายยามมื้อคืนจักเทื่อ ยามคืนอาจจะงามก็ได้ เพราะมีไฟ องค์ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย อืม เมื่อกี้ผมได้อั่น ไปขอโชคลาภมา ได้ สามหกเจ็ดเด้อครับ นะครับ มาขอพรได้เนาะ เดี๋ยวผมพาย่างขึ้นไปเบิ่งอีก ก็มาผูกไว้ นำหมู่นี้ก็ได้ อ้อ ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ห้าสิบเจ็ดเด้อครับ ขึ้นมาข้างหลังแบบนี้ นี่ครับ ใหญ่เด้เพิ่นน่ะ ลงไปบักไกลหนึ่ง อันนี้ด้านหลังครับ เก็บบ่เบิด อยากได้กล้องอะ นี่ถ้าถ่ายมุมนี้ก็สิงามอยู่เดะเนาะครับเนาะ น่ะ
แรงนำแรง
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเที่ยวกันเนาะ นี่
มาเป็นตาสะออนแท้
เบิ่ง
มาปั่นได้ปั่นดีแท้เนาะ อันนี้ก็วันท่าสีบ่หรือเอาแนวนี้เลย
ทาสีเขาก็สร้าง
โอ้มาเฮ็ดได้เฮ็ดดีแท้เนาะ ผู้สร้างก็มาสร้างแท้เนาะ ผู้สร้างเขาเฮ็ดให้มาสร้างได้สร้างดี
อืม มุมนี้งามครับนี่ ถ้าเกิดเรายืนถ่ายรูป
เป็นตาสะออนแท้
ผมสิพาย่างไปเรื่อยเรื่อย
เป็นตาสะออนแท้ อันนี้หยังข้างล่าง มันพญานาคคือกันหมดนั่นก็ได้
หางหางใหญ่หาง
ว้าหางบ่
นี่งามบ่ครับ
เฮ็ดได้เฮ็ดงามแท้เนาะมางามแท้
ท้าววิรูปักโขน่ะ
มางามแท้ว่า ข้างล่างสิเป็นน้ำตก ข้างล่าง โอ้ยหางบ่นี่ ว้า มาสวยมางามแท้ว่า สร้างมันมาสร้างนี่ ซุ่มสร้างนั่นเนอะ เออ เออ อันโอบขึ้นไปยังเห็นน้องไหม
นี่บ่ทันได้เสร็จนะ ทันได้ลงสีครับ
สร้างครับ หลายล้านอยู่เนาะ
นี่ผมสิมาผูกครับ ผูกผ้า
ขึ้นทางนี้บ่แม่น ไปนี่ก็เข้าไปหารถจัง
ผูกผ้าที่เราเขียนชื่อแล้วก็ใส่คำอธิษฐานไว้ครับ
ไปขึ้นป้อมก็ได้เนาะ ก็แล้วจังหน่อยหมู่นี่แม่มันคือบ่เห็นมา เขาขึ้นไป ที่ฝุ่นน่ะคือ มันคือบ่มาไหว้พาเข้าไปสู่ ไหวได้ได้ไหวแล้ว โอ้ยเขาบอกคันสิไปอยู่สิไหวแล้วจังเลย
อืม
เขาว่าที่เฮ็ดดีเฮ็ดงามเนาะ สร้างเฮ็ด
งามครับ แล้วผมสิพาไปไหว้พระก่อนเนาะครับ ไปครับพี่น้อง ผมสิพาย่าง เห็นบ่ ตรงหางนะครับ หางยาวครับ อืม ตอนนี้ผมสิพาพี่น้องย่างไป นี่ ไปไหว้พระ อยู่ข้างบนเนาะ ผมเอาแมสมานำอยู่เด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ใส่ บ่ค่อยมีคนหรอก พี่น้องมาเที่ยวได้เด้อครับ อยู่วัดภูกุ้มข้าว อยู่อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เสิร์ชหาใน Google นะ ใน Google ก็มี ผมสิพาขึ้น ขึ้นไปข้างบนเนาะครับ นี่ทางขึ้นเนาะ ขึ้นไปไหว้พระ เดี๋ยวผมไหว้พระก่อนเด้อครับ พี่น้อง ผมถ่ายบ่ได้ เมื่อกี้ พอดีมีเด็กน้อย เขามาเปิด อั่น เพลงมือถือแหม มันสิติดลิขสิทธิ์ นิดหน่อยขึ้นไปไหว้พระมีเพลงไหม อันนี้ผมพามาเบิ่ง พระใหญ่ครับ ที่เพิ่นกำลังสร้างเนาะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ องค์พระใหญ่ เพิ่นกำลังสร้างครับ สร้างบ่ทันได้เสร็จดีเนาะ ถ้า ดอกจานบานเนาะ ดอกจานบานดอกอันนี้ คือสิงามอะผมว่า ดอกจานมันสีแดงๆอะ มันสิงาม ถ้าถูกหวยผมสิพาพี่น้องมา มาขออีกเด้อ ขอให้ถูกหวยซุคนเด้อพี่น้อง งามบ่ครับ มุม มุมต้นไม้เยอะๆนี่งามดีเด้อเนาะ นี่เลยครับดอกจาน ต้นจาน ถ้ามันเป็นดอกก็สิงามเด้นี่ เฮ้ยฮ้อนเลย ไป อาจจะกลับล่ะพี่น้อง ฮ้อนนำเด้ ถ่ายรูป มาเองถ่ายเอง ฮะ
ถ่ายสวยไหม
สวย มุมนี้งามดี อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังผมคือต้องใส่เสื้อแขนยาวเนาะ มันร้อน มันหนาวเด้ครับมื้อเช้านี้ แต่ตอนนี้แดดออกแล้วมันร้อนเด้ อืม ใหญ่มากครับ งาม
ถ้าแล้วเพิ่นเพิ่นให้สิเฮ็ดงามเนาะ
เนาะ คันแรกจั่งซี้งาม
ถ้าแล้วเบิดนะ
แม่นอยู่ อันนี้วิวข้างเทิงครับ อืม เข้าไปข้างล่าง พี่น้องผมสิให้เบิ่งมุมนี้ครับ มุมด้านหน้าเด้อเดะนี่ อืม ชึบ มาขอโชคขอลาภเนาะมาขอพรเด้อเด้อพี่น้อง ท้าววิรูปักโขครับ สีทอง ถูกถูกแดดสวยเนาะ ถูกแดดสี สีทองงามมาก น้องกล้องผมรับบ่เบิดเฮ็ดจั่งใดดี อยากได้กล้องกว้างๆเนาะมีเลนส์วายไหมมาถ่ายงามๆไหม กลับบ่ เดี๋ยวผมกำลังสิกลับ
ถ่ายรูปให้
พี่น้องผมสิกลับแล้วเด้อครับ ฮ้อนแดด วิวงามๆครับข้างหลังพี่น้องผมสิบอกหวยอีกทีหนึ่งเด้อ ผมไปเสี่ยงโชคเมื่อกี้ผมได้หวยผมได้ตัวเลขมาเป็นสามหกเจ็ดเนาะครับ ถ้าผู้ใดถูกหรือว่าถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็ อย่าลืมผมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเด้อครับ แชร์ไปหลายๆเด้อครับผู้ใดมัก แล้วก็ถ้าผู้ใดอยากให้ผมมาถ่ายอีกก็ คอมเมนต์ได้เด้อครับผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ งามเด้พุ่นน่ะข้างหลัง องค์ท้าว บักใหญ่หนึ่ง ฝากเป็นกำลังใจช่องผมด้วยเด้อครับช่องยูรีเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับ กลับก่อนเด้อครับพี่น้อง